สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาสาปลาขอน ข้างคลองนี่แหละจ้ะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า โอ้ย ตัวใหญ่เติบตัวแล้วน่ะ โอ้โห มาสอนปลาซิวได้ปลาค่อ ปลาดุกติ
เอาปลาบ่
ฮะ
เอาปลาไปนะ ปลามาเบิ่ง มีปลาอย่างนี้ มันก็จังอยู่
เอาวิ่งใส่นี่เนี่ย เอาวิ่งใส่นี่ไว้อะ เอาวิ่งใส่ปลาไว้ก่อน
ปลาแม่นทั้งสองหัว
เอาในร้านมาสาปลาขอนนะ แม่ร้านคือแห้ง ปลาซิวน้อยแล่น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 ลงมานำ มันสิบ่ลงไปทางพุ้นบ่ติปลาซิวน้อย มันแล่นลงมานำเจ้าสาเบิด
ลงไปแล้วเดี๋ยวก็ไปขังมันก็ลงไปตามก็ลงไปขัง เอาปลาใหญ่ตั้งแต่
งุ้มเบิ่งบาด เป็นเพียงฝนสิตก คือบ่ตก ฮะ ปลาค่อ ปลาค่ออีกนะนั่น อยู่หั่นน่ะ ซื่อหน้าเจ้าหั่นล่ะ
เรือตุ่มของมันเนาะ หาแนวกินยาก ง่าย แล้วอยากไปแม่นเถอะ ประตูมันขึ้นไป
นี่ตัวมุนลอยๆ นั่นขึ้นมาแล้ว เออ ตะโคก คู่กันตัวนี้เนาะ ข้างหลังเจ้าพุ่นน่ะ เออ นั่นน่ะ เออน่ะ กำคอเลย กำแน่นๆ แม่ เออ กำแน่นๆ เลย
เฮ้ย เออ เต้นนี่เดี๋ยวเบิ่งนี่เดี๋ยว
ตัวนี้เนี่ยนั่งเฝ้าอยู่แม่ ตัวนี้ขาขวดแล้วก็นั่งเฝ้าอยู่
บอกให้มันเต้นอยู่ ก็คือ ตัวของหนึ่ง
ถ้าโคกวันนี้แม่ ปวดหัวตึบๆ ตากแดดนะ นี่เป็นครู ถ้าเป็นครู
มันตัวผู้ก็ตัวแม่ มันมาไข่เนาะ
ออกอย่างหน้าแล้ว ม่วนใส่รอบเลยก็มีแต่ทำนี่แหละ สองตัวสามตัว ไฮ่นั่นบ่อนตามๆ อยู่ในไฮ่นั่น ตัวใหญ่ก็มี น้ำมันหลายเอาบ่ได้ ไฮ่นั่น ผือก็หลายพอ